พอเราอยู่ในวัยทองฮอร์โมนเราลดเรามีภาวะช่องคลอดแห้งหลังมีเพศสัมพันธ์ตอนมีเพศสัมพันธ์มีอาการเจ็บและหลังจากนั้นมันก็จะมีอาการอักเสบมันก็ส่งผลให้มีภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบตามมาเนื่องจากสมดุลของจุลินทรีย์ตัวดีบริเวณนั้นน่ะมันก็ลดลงด้วยภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือว่าอาการปัสสาวะเล็ดราดในวัยทองนะคะไม่ว่าจะเป็นอาการไอจามปัสสาวะเล็ดกระเพาะปัสสาวะไวเกินคือปวดปุ๊บเนี่ยต้องรีบเข้าห้องน้ำทันทีถ้าเข้าไม่ทันคือปัสสาวะราดเหล่านี้ค่ะเกิดจาก2สาเหตุนะคะอันแรกคือฮอร์โมนเพศหญิงเราลดตั้งแต่อายุ 40 กล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของเราเนี่ยมันหย่อนตัวลงยิ่งเราเคยมีลูกหรือว่าเคยผ่าตัดอุ้งเชิงกรานอันนี้ยิ่งเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดภาวะปัสสาวะเล็ดราดได้เลยค่ะอันที่2นะคะก็คือว่ามีภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบค่ะอันนี้จะส่งผลต่อภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ได้แล้วมันก็จะมีอาการปวดแสบเล็ดราดแสบขัดกระปิบกระปอยคือคำว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบแปลว่ามันติดเชื้อในกระเพาะปัสสาวะเกิดจากการที่กลั้นปัสสาวะนานๆมันก็เลยทำให้เชื้อมันสะสมสะสมสะสมมีจำนวนมากในกระเพาะปัสสาวะมันก็เลยเกิดการอักเสบหรือเป็นคนที่ดื่มน้ำน้อยมันก็ทำให้กระเพาะปัสสาวะเนี่ยมันไม่บีบมันไม่สั่งการให้เราฉี่ออกมาสักทีเชื้อมันก็สะสมสะสมสะสมเหมือนกันนะคะหลายคนเนี่ยเกิดจากหลังจากมีเพศสัมพันธ์แล้วก็มีภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบตามมาคือเนื่องจากว่าช่องมันใกล้เคียงกันน่ะพอเราอยู่ในวัยทองฮอร์โมนเราลดเรามีภาวะช่องคลอดแห้งหลังมีเพศสัมพันธ์ตอนมีเพศสัมพันธ์มีอาการเจ็บและหลังจากนั้นมันก็จะมีอาการอักเสบมันก็ส่งผลให้มีภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบตามมาเนื่องจากสมดุลของจุลินทรีย์ตัวดีบริเวณนั้นน่ะมันก็ลดลงด้วยแนวทางในการดูแลนะคะก็คือคุมน้ำหนักแล้วก็ระวังอย่าให้ท้องผูกค่ะไม่แนะนำให้ทานพวกชากาแฟพวกน้ำอัดลมที่มันกระตุ้นให้เราปัสสาวะบ่อยๆอันที่2คือให้เราดื่มน้ำสะอาดแล้วก็ไม่กลั้นปัสสาวะค่ะข้อ3ค่ะโดยเฉพาะในวัย 40 อัพเราอาจจะเคยคลอดลูกมาแล้วนะคะหรือเราอาจจะเคยผ่าตัดอุ้งเชิงกรานมาแล้วและเรายิ่งมามีฮอร์โมนลดในวัยนี้อีกเนี่ยนะคะมันก็จะยิ่งเป็นปัจจัยกระตุ้นให้เกิดกระเพาะปัสสาวะไวเกินหรือว่าภาวะกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้ก็แนะนำให้เราอะค่ะปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะสารสกัดตังกุยจากเกาหลีที่เป็นสารสกัดสิทธิบัตรที่ได้รับรางวัล IR52 ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆปลอดภัยนะคะไม่มีความเสี่ยงมันก็จะช่วยปรับสมดุลในร่างกายลดปัญหาช่องคลอดแห้งได้แล้วก็รวมถึงลดภาวะกระเพาะปัสสาวะไวเกินได้ด้วยนะคะให้เราทานพวกอาหารเสริมหรือผลิตภัณฑ์ที่มันมีโปรไบโอติกเพราะโปรไบโอติกเนี่ยมันก็จะช่วยรักษาสมดุลทั้งบริเวณจุดซ่อนเร้นนะคะทั้งในกระเพาะปัสสาวะแล้วก็ในช่องคลอดด้วยค่ะนี่เป็นแนวทางในการดูแลตัวเองง่ายๆของภาวะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือว่าอาการปัสสาวะเล็ดราดในวัยทองค่ะ